คุณผู้ชมครับขยับไปดูอีกเรื่องหนึ่งครับตำรวจสอบสวนกลางก็ได้ร่วมมือสนธิกำลังกันกับทางอย.นะครับปูพรมตรวจค้นทั้งหมดเนี่ย11 จุดด้วยกัน 11 จุดที่ว่านี้ก็คือไปตรวจค้นเพื่อทลายเครือข่ายผลิตยาแก้ไอปลอมรายใหญ่ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแล้วยังสืบทราบด้วยครับว่ามีจุดกระจายสินค้าอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตจากการเข้าไปตรวจค้นนั้นสามารถที่จะยึดของกลางได้รวมมูลค่าแล้วกว่า70 ล้านบาทครับ ยาแก้ไอปลอมกว่า 66,000 ขวดและของกลางที่เกี่ยวข้องทั้งหมดกว่า 80 รายการครับคุณผู้ชมครับของกลางทั้งหมดนี้เนี่ยรวมมูลค่าแล้วกว่า 70 ล้านบาท ถูกตำรวจสอบสวนกลางและสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาทำการตรวจยึดเอาไว้นะครับและร่วมจับกุมกวาดล้างเครือข่ายผู้ผลิตและขายยาแก้ไอปลอมรายใหญ่ 11 จุดอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชใน 9 จุดแล้วก็อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตอีก 2 จุด เบื้องต้นนะครับได้ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาทั้งหมด 3 รายให้การรับสารภาพนะครับอ้างว่าผลิตและจำหน่ายยาแก้ไอปลอมเนี่ยมาตั้งแต่ปี 2562 แล้ว โดยเริ่มต้นผลิตยาแก้ไอปลอมยี่ห้อหนึ่งเป็นฝาสีแดงๆต่อมาเมื่อต้นปี 2565 ก็เปลี่ยนมาผลิตยาแก้ไอปลอมยี่ห้อไก่แดง ส่วนที่พบอีก2ยี่ห้อเนี่ยผู้ต้องหาอ้างว่าซื้อมาจากบุคคลอื่นตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการขยายผลต่อเนื่องไปนะครับ ส่วนการค้นแหล่งจำหน่ายใหญ่ในจังหวัดภูเก็ต มียาแก้ไออยู่ 11,400 ขวดก็ตรวจสอบแล้วก็เป็นของจริงนะครับตำรวจก็แจ้งข้อหาร่วมกันผลิตและขายยาปลอมมีโทษจำคุกตั้งแต่ 3 ปีถึงตลอดชีวิตแล้วก็ปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 50,000 บาท แล้วก็ข้อหาร่วมกันผลิตและขายยาแผนปัจจุบันโดยไม่ได้รับอนุญาตก็มีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีแล้วก็ปรับไม่เกิน 10,000 บาทนะครับ โดยพลตำรวจตรีอนันต์นานาสมบัติผู้บังคับการปคบนะครับท่านเปิดเผยว่าชุดสืบสวน ได้ขยายผลตามเส้นทางสารตั้งต้นที่มีการสั่งส่วนผสมของยาแก้ไอจากพื้นที่กรุงเทพมหานครไปครับจนกระทั่งไปพบแหล่งผลิตอยู่ในจังหวัดนครศรีธรรมราชและหลังจากผลิตแล้วเนี่ยก็จะมีการกระจายสินค้าเอาไปขายทั้งในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเองรวมไปถึงที่จังหวัดภูเก็ตแล้วก็ยังมีอีกหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ครับเพราะว่าในพื้นที่เนี่ยเป็นที่นิยมสำหรับนักดื่มที่มักจะนิยมดื่มเครื่องดื่มมึนเมาที่มีส่วนผสมจากยาแก้ไอก็อย่างเช่นเครื่องดื่มที่เรียกว่าสูตร4x100เนี่ยนะครับก็เป็นที่นิยมโดยจะมีการกวดขันจับกุมและก็กวาดล้างผู้ที่ผลิตและขายยาโดยไม่ได้รับอนุญาตให้ถึงที่สุดโดยถ้าหากว่าพบเห็นการกระทำความผิด ก็สามารถที่จะแจ้งเบาะแสได้นะครับที่สายด่วนของปคบ 1135 หรือว่าจะที่เพจของปคบเตือนภัยผู้บริโภคก็ได้ครับ
ยาแก้ไอเนี่ยทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งอย.และปคบเองเนี่ยมีการ มีการปฏิบัติ ปราบปรามมาโดยต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านความผิดเกี่ยวกับ การควบคุมในด้าน การจำหน่ายที่ผ่านมานะครับสำหรับในครั้งนี้เนี่ย เป็นการทลายแหล่งโรงงานผลิต รายใหญ่ นะครับในเขตพื้นที่ภาคใต้ นะฮะได้พบ มีการปลอม ยาน้ำแก้ไอจำนวนหลายยี่ห้อตลอดจนของกลางอื่นๆเนี่ยที่ใช้ในการผลิตเนี่ยหลายรายการ มีการปูพรมตรวจค้น จุดต่างๆของเครือข่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ย จำนวนหลายจุด
ขณะที่ทางด้านเภสัชกรวีรชัยนนวชัยรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาครับท่านกล่าวว่ายาน้ำแก้ไอปลอมเนี่ยอาจทำให้ประชาชนที่ซื้อมาดื่มได้รับอันตรายถึงชีวิตได้ครับเพราะว่าบริโภคยาที่ผลิตไม่ได้มาตรฐานไม่ถูกสุขลักษณะแล้วไม่สามารถที่จะรักษาโรคได้ครับโดยเตือนขอให้ประชาชนเนี่ยไปซื้อยาจากร้านขายยาที่มีเภสัชกรเป็นผู้แนะนำยานี่ดีที่สุดนะครับและก็สามารถตรวจสอบเลขทะเบียนยากับทางอย.ได้ที่หมายเลข 1556 ได้โดยตรงด้วยครับ